คุณเคยรู้สึกว่านักร้องหรือนักแสดงที่โด่งดังในวงการบันเทิงสามารถก้าวข้ามมาเป็นเศรษฐีพันล้านได้จริงหรือเปล่า คำตอบนี้อาจทำให้คุณอึ้งเพราะจ๊ะ นงผณีมหาดไทย ผู้ที่หลายคนรู้จักเธอในฐานะเจ้าแม่สายลุย จากงานแสดงและเพลงกลับเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่น่าสนใจที่สุด ไม่เพียงแต่เธอไม่เคยหยุดทำงานเลย ตั้งแต่ก้าวเข้าสู่วงการแต่เธอยังตั้งเป้าหมาย ให้ตัวเองเป็นเศรษฐินีผู้สร้างฝัน ผ่านธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่มีรายละเอียดครบถ้วนและน่าทึ่งอย่างมาก แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือจะไม่ได้เลือกที่จะลงทุนแบบทั่วๆไปแต่เธอเลือกที่จะเป็นผู้สร้างสรรค์โดยตรง ภายใต้แบรนด์ จ๊ะสร้างบ้าน เธอไม่เพียงแต่ให้บริการสร้างบ้านหรูตามแบบที่ลูกค้าต้องการแต่ยังเปิดตัวโครงการพูลวิลล่าในพัทยาโครงการ 2 ที่เรียกได้ว่าปังสุดๆ ด้วยการออกแบบที่ลงตัวทั้งพื้นที่ใช้สอย และสเปคที่ไม่ธรรมดา สเปคของโครงการนี้มีอะไรบ้าง ลองนึกภาพบ้านพักตากอากาศที่มีพื้นที่กว่า 100 ตารางวาประกอบด้วย 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขก 2 ที่จอดรถ และโซนซักล้าง พร้อมสระว่ายน้ำในร่มที่กว้างขวางทั้งหมดนี้ ตั้งอยู่ในพื้นที่ใช้สอย 550 ตารางเมตร ซึ่งมีเพียง 4 หลังเท่านั้น และเปิดราคาเริ่มต้นเพียง 11 ล้าน9แสนบาทเท่านั้น จะยืนยันว่าราคาแบบนี้ในพัทยาไม่มีใครเทียบได้แน่นอน และภายในอีกไม่เกิน 5 เดือนลูกค้าก็สามารถเข้าไปชมบ้านตัวอย่างได้แล้ว แต่ที่น่าคิดคือทำไมจ๊ะถึงเลือกเปิดโครงการแบบจำกัดจำนวน เธอเคยให้สัมภาษณ์ว่าการสร้างบ้านเป็นธุรกิจที่ต้องค่อยเป็นค่อยไปไม่เร่งรีบ ไม่ต้องกู้หนี้สิน เพราะทุกอย่างต้องทำด้วยความมั่นคงของตัวเองทั้งนี้เธอยังมีธุรกิจอื่นควบคู่กันไปอีก2อย่างได้แก่การสร้างบ้านสำเร็จรูปสำหรับคนที่มีงบจำกัด และการรับสร้างบ้านตามแบบที่ลูกค้าต้องการ ประเด็นที่อาจเป็นที่ถกเถียงหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมโครงการนี้ถึงมีแค่4หลังเท่านั้น หรือราคานี้เป็นกลยุทธ์ดึงดูดลูกค้าที่ต้องการความเป็นส่วนตัว หรือว่าจะกำลังสร้างแบรนด์บ้านหรูสำหรับคนพิเศษ แบบไม่ให้ใครมาซื้อได้ทั่วไป คุณคิดอย่างไรกับแนวคิดนี้ ถ้าคุณเป็นลูกค้าคุณคิดว่าคุณจะยอมจ่ายราคาแบบนี้เพื่ออยู่ในบ้านที่มีแค่4หลังเท่านั้นไหม เขียนความเห็นของคุณมาได้เลย